Coffee Prince ซีรีส์เกาหลียอดฮิตที่มีผู้ชมทั่วเอเชียนะคะ ติดอกติดใจเมื่อหลายปีก่อน ตอนนี้ทาง TrueVisions เขาทุ่มทุนซื้อลิขสิทธิ์ ละครเรื่องนี้มาจากเกาหลีใต้ สร้างเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทย โดยได้ผู้กำกับฝีมือดี อย่างย้ง Songyos Sugmakanan มาเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวน่ารักน่ารักค่ะ หลังยกกองไปปักหลักถ่ายทำกันไกลถึงจังหวัดเชียงใหม่นานเกือบ ห้า เดือน ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว พร้อมลงจอให้ได้ชมกัน ซึ่งในงานแถลงข่าวเปิดตัวนะคะ ก็ขนทัพนักแสดงเจ้าชายกาแฟมาครบทีม นำโดยนางเอกของเรื่อง หรือโกอึนชันเวอร์ชันเกาหลีใต้ที่เคยรับบทโดยยุนอึนเฮ ส่วนของไทยเราได้นางเอกหน้าใส แม็กซีน อินทิพร มาถ่ายทอดบทสาวถึกสู้ชีวิต ทำงานเพื่อแม่และน้องสาวค่ะด้านชเวฮันคิวนะคะ รับบทโดยกงยู ก็ได้แม็ก เอ เอฟ หก มาเป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรก กับบทเพลย์บอยหนุ่ม ที่ถูกบังคับให้ดูแลกิจการร้าน Coffee Prince โนซันกีรับบทโดยคิมแจอุกค่ะ ก็ดันเต๋า AF แปด ให้มาลงละครในมาดของเจ้าชายวัฟเฟิลเป็นตัวละครชายที่มีภาพลักษณ์หล่อนิ่งมาดเนี้ยบ โดนใจสาวๆนั่นเอง จินฮาริมเวอร์ชั่นไทยได้บอส AF เจ็ด มารับบทเป็นหนุ่มแสบซ่ากวน สร้างความปั่นป่วนให้กับร้านกาแฟร้านนี้อย่างไม่ตั้งใจค่ะฮวางมินยอบรับบทโดยเบน AF เจ็ด อดีตนักเลงกลับใจ จับพลัดจับผลูกลายมาเป็นหนึ่งในสมาชิกเจ้าชายกาแฟ เพราะเขาหลงรักน้องสาวของโกอึนชัน แถมยังรู้ความลับว่าอึนชันเป็นผู้หญิง ก็เลยทำให้มินยอบกลายเป็นลูกไล่ของอึนชัน คอยปกป้องไม่ให้หนุ่มๆถูกเนื้อต้องตัวเธอค่ะด้านชวยฮันซองญาติผู้พี่ของพระเอกนะคะ ก็รับบทโดยดีเจหน้าหวานโบธนากร เป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญในเรื่องราวของรักสี่เศร้า ฮันยูจูสาวสวยเซ็กซี่รับบทโดยดาต้า ดรัลชรัสจิตรกรสาวที่เบื้องหน้าอาจดูแสนหยิ่ง แต่ลึกๆแล้วเธอเป็นคนที่มีความอ่อนไหวแต่กลับเด็ดเดี่ยวในเรื่องของความรักมากกว่าชายหนุ่มค่ะ ส่วนความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือการเพิ่มตัวละครใหม่ หยีชลเทพ มารับบทเป็นพนักงานในร้านกาแฟ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการชงกาแฟ ซึ่งเวอร์ชันเกาหลีใต้ไม่มี มาสร้างสีสันในเวอร์ชันไทยค่ะ
เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ เราบ้ากว่าครับ
เออ
ครับผมเราเราเรามีเรื่องที่แบบว่ามีความเป็นคนไทย เรามีความเป็นบ้านๆมีความจับต้องได้ แล้วก็มีเรื่องสนุกๆที่แบบว่าเรื่องใกล้ตัวคนไทยเลยครับ ครับผมอย่างแรก แล้วก็สิ่งที่สองนี่คือเรื่องของ location เพราะว่า location เอ่อของที่เราไปถ่ายเนี่ยคือถ่ายที่เชียงใหม่
เยอะมาก
แล้วก็แล้วก็สถานที่เนี่ยคือแสงสวยสถานที่สวยมันธรรมชาติมันมันอาจจะไม่ได้ดูหรูหราแต่คือแต่คือมันดูแบบว่าเออมันอบอุ่นนะ
มีขึ้นหน่อย
เออ แล้วก็ยิ่งยิ่งบวกกับแบบสไตล์การถ่ายทำของพี่ยงเนอะแบบว่า
ใช่
ภาพสวยๆแสงสวยๆแล้วก็พี่ยงเขาเป็นคนละเอียดเรื่องเรื่องการแสดงมากครับ เพราะฉะนั้นคือเขาเราจะรู้สึกได้ว่าแบบว่ามันจะมี feel แบบว่าเรื่องใกล้ตัวเรื่องของคนในบ้านเรื่องของความเป็นรู้สึกเป็นเด็กๆขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผมฝากนิดนึงแล้วกันนะครับก็คือในส่วนของผมเองเนี่ยคือผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่ชอบของเวอร์ชันเกาหลีมาก ชอบที่นางเอกเขาเล่นเขาเล่นได้น่ารักมากครับ เล่นแล้วก็ตัวตัวพระเอกเองก็คือเล่นเล่นได้แบบว่ามีเสน่ห์อะไรเงี้ยครับคือทุกคนตัวละครทุกคนเนี่ยคือเราชอบหมดเลย แต่ว่าอย่างของคนไทยเราเนี่ยเราอยากจะบอกว่าให้เริ่มต้นดูใหม่เลย คือมันมันเหมือนเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราให้เกียรติรักษาเรื่องของพล็อตของเขาเรื่องของโครงเรื่องเดิม แต่ว่าแต่ว่าหมายถึงว่าเราก็ดึงดึงเรื่องของแบบว่าเอกลักษณ์ของคนไทยเราเนี่ยมาใส่เพราะฉะนั้นอยากให้เริ่มต้นดูใหม่เลย ผมว่ามันจะสนุกกว่า
นอกจากเวอร์ชันละครแล้วนะคะ แฟนๆ ของเจ้าชายกาแฟยังจะได้สนุกสนานกับเวอร์ชันหนังสือการ์ตูนที่ Nation Entertainment ได้จัดทำขึ้น และซื้อลิขสิทธิ์มาจากการ์ตูนเรื่องเดียวกันในฉบับเกาหลีใต้ มาแปลเป็นหนังสือการ์ตูนความยาว สาม เล่มจบ ซึ่งก็จะวางจำหน่ายในวันเดียวกัน กับที่ละครออกอากาศตอนแรกค่ะ
อันที่จริงทางสำนักพิมพ์นะครับเอ่อ Nation Entertainment เนี่ยก็มีความชำนาญในเรื่องของ นะฮะหนังสือซึ่งเป็นการ์ตูนในซีรีส์ต่างๆนะครับในเวลาเดียวกันเนี่ยทุกคนคงจำได้ว่านะฮะซีรีส์ Coffee Prince ฉบับต้องเรียกว่าเวอร์ชั่นเกาหลีเนี่ยโด่งดังมากทุกคนคลั่งไคล้นะครับพอเราทราบข่าวว่าทาง True นะครับได้ ลิขสิทธิ์นี้มาสร้างเป็นบทของไทยนะก็เราก็ติดต่อขอซื้อลิขสิทธิ์นะครับ ก็ ก็จะทำให้กระแสกลับมาซึ่งเราก็เชื่อว่าทุกคนยังยังจำ Coffee Prince อยู่นะครับ
รอพิสูจน์ทุกบทบาทของ Coffee Prince เวอร์ชันไทยได้ทาง True Asian Series TrueVisions ช่อง หกสิบสี่ เริ่มออนแอร์ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้แน่นอนค่ะ
ให้เกิดกับ